สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านธัญธานีออนนะคะ2นะคะ โซนสนามกอล์ฟนะ วันนี้นะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ จะมานะคะรีวิวนะคะม่านรอนลัง Snake Shape สีเขียวมินิมอลนะคะมูจิมูใจ เบื่อสีน้ำตาลกันหรือยังคะ เบื่อสีขาวครีมกันหรือยังคะ วันนี้นะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ มาค่ะ สีเขียว สีเขียวก็มินิมอลมูจิมูใจได้ค่ะ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าบุนะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะ มาชมใกล้ๆกันค่ะนะ ตัวเนื้อผ้าน้องเขานะคะ จะเป็นผ้าบุนะ เป็นผ้าบุแบบเป็นสองด้านนะคะ นี่ดูตัวน้องเขานะ นี่นะคะ นี่นะเขาจะเป็นเนื้อแบบครีมแบบเนื้อแบบละมุนละมุนแบบเป็นผ้าบุอะค่ะ สามารถเอาไปบุได้นะคะ สามารถบุหัวเตียง สามารถทำโซฟาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ จะมาบอกนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะ จะมารีวิวนะคะ ริมผ้าม่านที่สวยงามเป็นอย่างไร ตัวผ้าตัวนี้นะคะ ยืดแล้วก็ย้วยด้วยนะคะ แต่ในความยืดความย้วยจะมีความแน่นนะคะ มาดูค่ะริมม่านกันนะคะ ริมม่านที่สวยงามนะคะ ริมผ้าม่านที่สวยงามนะคะ ม่านก็จะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ 1.5 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ชายม่านค่ะต้องดิ่งนะคะ นี่นะคะเห็นไหม ต้องดิ่งนะคะจากหัวม่านนะคะ ต้องดิ่งจากหัวม่านนะคะ ลงสู่ชายนะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้กันนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะเห็นไหมริมม่านที่สวยงามนะคะ จะไม่หิ้วนะคะ จะไม่ย้วยจะไม่ย่นนะคะ นี่เห็นไหม ขนาดไม่ใส่โซ่นะคะ ตัวนี้ไม่ใส่โซ่นะคะยังทิ้งตัวสวยเพราะตัวผ้าเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ส่วนตัวผ้าโปร่งนะคะ เห็นไหม ผ้าโปร่งของเรานะคะ เราใส่ตัวนี้เป็นแบบโซ่ในตัวนะคะ โซ่ในตัวเนี่ยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถนะคะปึ๊บนะคะ สามารถนะเอาไปใส่เครื่องซักได้เลยค่ะ นี่นะคะ น้องเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ขนาดไม่ได้ใส่โซ่นะคะผ้าทึบเราก็ไม่ได้ใส่โซ่นะคะ แต่น้องเขาก็ยังมีความสวย มีความทิ้งตัวเพราะตัวเนื้อผ้าเขาดีนะ เห็นไหมคะ นี่ดูริมฝีเข็มนะคะการตัดเย็บนะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ ขนาดเราไม่ได้ใส่โซ่นะคะ เพราะว่าตัวน้องเขาผ้าเขามีน้ำหนักอยู่แล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใส่โซ่ก็ได้นะคะ ซักง่ายค่ะ นี่นะ เห็นไหมคะ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยพอเวลาเรานั่งนะคะ เราก็จะนั่งอยู่บน เนี่ยค่ะ built-in เนาะแล้วก็ลิ้นชักก็เปิดได้นะคะ นี่พื้นที่สะดวกใช้งานง่ายนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูไกลๆกันนะคะ ว่าน้องเขาสวยขนาดไหนเดี๋ยวพิมพ์จะรวบให้ดูนะคะ ตัวนี้นะสายรวบผ้าม่านนะคะ พิมพ์นะคะ สายรวบผ้าม่านเนี่ยพิมพ์ทำให้พี่เขาแบบว่า เจาะผนังไม่ได้อีกฝั่งนึงอ่ะฝั่งที่แยกกลางอ่ะเจาะไม่ได้ แต่ฝั่งเนี้ยคือเจาะได้นะ แล้วก็จะรวบนะคะมาไว้น้องเขามาไว้ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บเห็นไหมคะโอ้ยโล่งเลยเห็นไหมนี่ไงเราก็จะเห็นวิวนะตัวนี้เป็นวิวแบบสนามกอล์ฟนะคะ อ่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ พิมพ์ก็ นี่ค่ะ สายรวบเนาะก็จะรวบไปอย่างนี้ค่ะ คือพื้นที่เขาอ่ะน้องเขาอ่ะนะคะ พื้นที่น้องเขาไม่มีเป็นบานฟิกแบบนี้เลย เจาะไม่ได้อ่ะ พิมพ์ก็แบบทำให้ดูเก๋หน่อยก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ นี่นะ รวบนะคะ แต่จริงๆอ่ะพี่เขาคงจะไม่ลูกค้าคงจะไม่ได้รวบอะค่ะ เพราะว่า อยากปิดไว้เป็นส่วนตัวเนาะนี่นะคะเห็นไหมคะเก๋ๆค่ะ นี่ DIY เนาะใส่รวบผ้าม่านเก๋ๆจากร้านม่านสวย SP เห็นไหมคะผ้าม่านที่ดีและมีคุณภาพนะแค่เราจับแค่นี้ค่ะ นี่ตัวสายรวบเขาก็นี่เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ เห็นไหมทิ้งตัวสวยนะคะ ดูสายรวบนะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ แบบสีเขียวละมุนละไมมากเลยนะคะ มาค่ะ นี่นะผ้าม่านที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ พี่หมาก็จะรีดนะหลังนี้พิมพ์เย็บเองเลยนะคะ พิมพ์ก็จะรีดนะคะ แล้วก็ส่งมอบงานด้วยตัวเองเนาะตัวนี้นะคะ เป็นเตารีดฆ่าเชื้อนะคะ ไอน้ำในตัวเนาะนะก่อนรับมอบส่งงานแล้วก็จะรีดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้แผ่นแต่กล้องไปไกลๆค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าม่านลอนลางสนิทเชฟร้านม่านสวย SP สวยขนาดไหนนะแค่แตะค่ะ จับนะคะ คือปัจจัยหลักสำคัญในการเลือกผ้าม่านที่จะมาทำม่านแต่ละชนิดเราต้องรู้ว่าผ้าตัวนี้เนื้อนิ่มเนื้อย้วยเนื้อแข็งเนื้อลอนต้องรู้ก่อนว่าทำม่านอะไรสวย คือเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าอาจจะเห็นว่าผ้าม่านร้านพิมพ์แบบคืออาจจะสวยทุกหลังนะคือพิมพ์จะเลือกผ้าแต่ละชนิดให้เหมาะกับม่านแล้วก็ความต้องการของลูกค้านะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะลอนสวยไหมคะ นี่เห็นไหมคะ แบบไม่ต้องไปทำอะไรลอนเขาก็สวยธรรมชาตินะคะ จับค่ะปึ๊บ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะม่านลอนที่ดีและมีคุณภาพนะ ถ้าเราเลือกใช้ผ้าที่ดีนะ เลือกใช้ผ้าม่านแต่ละชนิดเพื่อจะมาทำผ้าม่านต่างๆนะคะ ยังไงก็สวยค่ะ ประสบการณ์ของผู้ขายเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะเนี่ยดึงยังไงก็เป็นลอนค่ะ แล้วก็ผลักนะคะปึ๊บ นี่เห็นไหมคะผ้าม่านจากร้านม่านสวย SP นะคะรีวิวนะคะม่านสีเขียวมินิมอลมูจิมูใจจากช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะใน Facebook และช่อง YouTube ร้านม่านสวย SP คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ